สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นลูกสั่งตองเป็นเล่นสำหรับหน้าร้าย ซึ่งจะจำถามว่ายากไหม ในความรู้สึกผมนะ แม่งมึนหัวมาก ยากครับ ยากเลยแหละ ถ้าอย่างเงี้ยเวลาการตั้งลูกนะครับเนี่ยเอี่ยวมันขึ้น เราจะสั่งได้สี่ทิศเหมือนเดิมนะครับ หลักการก็คือถ้าเอี่ยวขึ้นนะครับ เราก็จะตั้งอย่างนี้ หันทางนี้เป็นสองหันทางนี้เป็นห้าหันทางบนเป็นสามอันข้างล่างล่างเป็นสี่นะครับ ถ้าเราสั่งนะครับฝาเอาวางอย่างนี้ปุ๊บ เท่ากับเราสั่ง สั่งสี่นะครับ เป็นตรงข้ามนะครับ เป็นตรงข้ามนะครับ ใช่ไหมสมมุติเราเนี่ยอย่างลูกเต๋าเนี่ยตั้งไว้ปุ๊บ นี่ฝั่งฝั่งนี้ปุ๊บจะสั่งเป็นสี่ถ้าหันทาง นี้ปุ๊บนะครับ จะสั่งเป็นตัวนี้เป็นสามนะครับ หันลงล่าง นะครับ ถ้าหันทางซ้ายปุ๊บ จะสั่งเป็นห้านะครับ ทางนี้หันทางขวาอย่างนี้ปุ๊บ นะครับ จะสั่งเป็นสองนะครับ อันนี้นับในทางกลับกันถ้าเป็นนี้นะครับเป็นหก หกจะจำง่ายหน่อยนะครับ เวลาตั้งนี้ก็ตั้งเป็นหกสี่อย่างนี้นะครับสี่ขึ้นบนนะครับสามลงล่างสองหรือห้าหรือจะตั้งยังไงก็ได้ที่หมุนยังไงก็ได้ครับ แต่ว่าจะต้องจำทิศในการยกครับ แต่วันนี้ผมให้จำง่ายๆเดี๋ยวผมจะใส่ตาราง ไปให้ว่าเป็นยังไงให้พี่ไปจำเนาะ อันนี้ก็ ถ้าเราสั่งนะครับ อย่างเช่นหันทางนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือสั่งสี่นะครับ ขึ้นบน ตามตาเต๋าเลย อันนี้ก็สั่งสามนะครับ อันนี้ทางนี้สั่งสองนะครับ ทางนี้ ทางขวานี่สั่งห้านะครับ ทางขวานี่สั่งห้านะครับ ก็คือสั่งตามทิศของมันเลย หมุนไปทางไหนก็สั่งทิศนั้น ส่วนถ้าทำไม่ง่ายคือเอี่ยวเนี่ยตรงข้าม หมุนตรงข้ามแทะหมุนตรงข้าม จะสั่งอะไรก็ตามให้หมุนตรงข้ามหน้านั้นไว้นะครับ ให้หมุนตรงจุดเอาไว้ที่พี่ทำสัญลักษณ์ด้วยตัวเองอะเอาไว้ แล้วก็ ยกอย่างนั้นนะครับ เอี่ยวคือตรงข้ามหกคือ ตามปกตินะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นอันต่อไปก็คือสองห้านะครับ เม็ดสองกับห้านะครับ เม็ดสองนี่ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะตั้งเป็นสองเอาเอี่ยวขึ้นสอง หก สาม สี่นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็สองนี่ก็คือตรงข้ามนะครับ ถ้าจะเอาหกขึ้นเราก็เอาวางขึ้นข้างบน เพราะหกมันอยู่ข้างล่างเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติเราจะเอา เอี่ยวขึ้นนะครับ เอี่ยวอย่างนี้ขึ้น เราก็เอาฝาลงข้างล่างนะครับ ส่วน ถ้าจะเอา เอ่อสี่นะครับสี่มันอยู่ทางขวาทางนี้ เราก็หันทางฝาไปทางซ้ายนะครับ ถ้าจะเอาสามนะเราก็หันไปทางขวานะครับ ก็คือเป็นตรงข้ามกันทั้งหมดนะครับ อันนี้กลับกันนะครับ เป็นห้า ห้านี่ผมเอาสี่ขึ้น นะครับ หรือจะเอามุมไหนก็ได้อย่างที่บอกครับ ว่ามุมนี้ก็ต้องเอาเอาทางนี้ หมุน หมุนตามจุด อันนี้จุดนี่หรือว่าพี่ที่พี่มา ถ้าพี่ mark ไปอยู่ที่หน้างานจะ mark แบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็หันตามนั้นเลยครับ ข้างบนก็สี่ ข้างล่างก็สาม ทางซ้ายก็หก ทางขวาก็เอี่ยว นะครับ เป็นอย่างนี้เลย นี่คือเป็นลูกหน้าลาย ส่วนอีกเม็ดหนึ่งก็จะเป็นลูก นะครับ แบบปกตินะครับ ก็คือหน้าสี่กับสามนะครับ สี่กับสาม นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ บนเอี่ยว ขวาห้า ล่างหก ซ้ายสองนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นลูกสั่งตองเหมือนที่รีวิวไปให้ดูปกตินะครับ เหมือนกันนะครับ สาม สามก็คือตรงข้าม จะเอาหกใช่ไหม เอาหกก็ขึ้นบนนะครับ ถ้าจะเอาเอี่ยวก็ลงล่างนะครับ ถ้าจะเอาห้าก็ไปทางขวา ถ้าจะเอา สองก็มาทางซ้ายแบบนี้นะครับ เวลาเล่นเนี่ย ก็คือทั้งสามเม็ดเนี่ย เอามาปนกันสามเม็ด ถ้ามันขึ้นแบบสั่งงานได้ เราจะรู้เราต้องมาร์กจุดเอาไว้ ในแต่ละเม็ด อย่างอันนี้คือเอี่ยวสาม ถ้าเอี่ยวสามมาเม็ดหนึ่งเราสั่งได้ อันนี้หกเอี่ยว เอี่ยวมาเม็ดหนึ่งเราสั่งได้ อันนี้ห้าสองมาเม็ดหนึ่งเราสั่งได้ อย่างเงี้ยเรายกไปปุ๊บ อ่ะ อย่างเงี้ยเรายกเลย ยกแบบปกติธรรมดาไป อย่างเงี้ย แล้วเราเปิดปุ๊บ นี่ อันนี้เราจะรู้แล้วว่าเราสั่งได้สองเม็ด อย่างนี้สั่งได้สองเม็ด เราก็ดูว่า เออ อย่างนี้หกขึ้นปุ๊บ สั่งได้สองเม็ดใช่ไหมครับ เราก็ดูว่าจะสั่งอะไรก็ตามที่บอกไป อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปยกเนี่ย เดี๋ยวก็ลองให้ดู เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นเพิ่มเติม อันนี้เดี๋ยวยกแบบเสียงนะครับ ปกติ เนี่ยครับ ยกเป็นเสียงปกติทั่วไป อย่างอันเนี้ย อันนี้ก็คือผมไม่ได้มี ไม่ได้มีมาร์กไว้เพราะว่าอย่างเงี้ย อาจจะสั่งไม่ได้ นะครับ หน้าลายมันก็จะ มันจะคะกันหน่อยนะครับ เนี่ย อ่ะ อย่างเงี้ย เอี่ยวสั่งได้เม็ดหนึ่ง สั่งได้ก็คือสั่งเป็นสาม เป็นห้า เป็นสี่ เป็นสองเนี่ย สั่งได้เม็ดหนึ่ง ถ้าสั่งไม่ได้เราก็สั่ง เราก็มีอย่างเงี้ยไว้เดินเกม ไว้เดินเกมเม็ดหนึ่ง อย่างเงี้ย อันนี้เอี่ยว เอี่ยวยังอยู่สั่งเอี่ยวได้ เม็ดเอี่ยวได้ เม็ดอื่นยังสั่งไม่ได้ แล้วก็เราจะสั่งให้ทำให้ ให้เป็นหน้าไหน อย่างเช่น จะขึ้นบนอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่าถ้ายกเนี่ย ยกเบาๆ มันก็จะทำงาน มันก็สั่งได้เม็ดหนึ่ง นะครับ นะครับ แต่นี้ยกนะครับ ผมยกไม่ไป มันก็ไม่พลิก แค่นั้นเอง นะครับ แต่ถ้ายกไปมันก็พลิกเป็นสี่ เนี่ยครับ พลิกเป็นสี่ เห็นไหมครับ หน้าเอี่ยว พลิกเป็นสี่ ใช่ไหม ได้ และลูกอื่นก็พลิกให้เดินเกมไป เพราะว่า อันนี้เราก็เหมือนกับว่าเราได้เปรียบมากกว่าเดิมในการแทงในการเล่น อย่างนี้ห้าขึ้นอย่างเงี้ย ห้าขึ้นมา เฮ้ย เราจะสั่งต่อไป อาจจะสั่งเป็นสี่ก็ได้ มีสี่มาตั้งหน่อย สี่มา อย่างเงี้ย ก็ มานะครับ มีสี่หน่อย อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ดูครับว่า ไอ้ที่เราทำจุดที่เรามองคนเห็นคนเดียวนะ แต่แต่เอาคนเดียวเรารู้อย่างเงี้ย เราก็ มาร์กเอาไว้นะครับ ให้ดูไว้นะครับ แล้วก็ยก อย่างหน้าลายอย่างเงี้ยมันก็เล่นได้แบ่งประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นอย่างที่ผม ไอ้นี่ไปก็คือเป็นสามสี่นะครับ ที่เป็นลูกสามสี่อย่างนั้นอะเล่นง่ายกว่า อันนี้ก็หกกับสอง หกกับสองมา อย่างเงี้ยเราก็ตั้ง แล้วเราก็สั่งอย่างเช่นเฮ้ยตานี้เราจะเอาอะไรสั่งหกได้สั่งสองได้ อย่างเช่นเอาหกเนี่ยเอาเอี่ยวขึ้นบน ถ้าขึ้นบนเราก็ เอาฝาขึ้นบนเราก็สั่งสั่งเป็นหกนะครับ อย่างอันนี้เอาอะไรดี เราก็ต้องดูก่อน อันนี้สั่งหกได้ สั่งหกได้ เราก็เล็งเลยเราจะเอาเป็นอะไรดีหน้าตาหน้า ถ้าเราจะเอาเป็นสูงก็เรียบร้อยดู นะครับ ดูว่ามันมันทะแยงเป็นล่างหรือบนนะครับ เราก็ดูทะแยงเป็นล่างหรือบน แล้วดูปุ๊บ หมุนก็อันนี้ผมอาจจะหมุนถูกหมุนผิดผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า บางทีผมก็ยังบอกตรงว่าไม่ได้ชำนาญนะครับว่าไม่ได้ชำนาญอาจจะหมุนอย่างนี้มั้ง น่าจะเป็น หกน่าจะเป็นสั่งเป็นเป็นสูงไปเลย แต่อันนี้มาเห็นไหมเม็ดหนึ่งเป็นหกอันนี้เลย ยกเลย นะครับ อย่างที่บอกโหต้องฝึกหน่อยฝึกเยอะหน่อยหน้าลาย เล่นค่อนข้างถามว่าผมสำหรับผมก็ยากนะ นี่ไงอย่างสี่มาเงี้ยสี่มาก็สบายสบาย นะครับสี่มาก็สบายสบาย ยก แล้วแต่จะสั่งอะไรยังไงก็ดูนะครับลูกก็อย่าให้เขามาแม่เหล็กมามาจับก็พอ ส่วนตารางเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนให้เป็นยังไง แล้วพี่ก็ไปฝึก ฝึกเอา และการจัดส่งผมก็ส่งให้พรุ่งนี้ นะครับอย่างอันนี้มีหกเนี่ยหกสั่งได้ หกสั่งได้อย่างเงี้ยเม็ดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ จะสั่งอะไรอ่ะเป็นสี่อ่ะสี่ก็ได้ เนี่ยมีสี่มาใช่ไหมสั่งสี่ อย่างเงี้ยดูได้ครับสั่งได้แต่ถ้าเป็นพวกสามกับสี่อย่างที่ผมบอกอ่ะ สามขึ้นสี่ขึ้นแล้วสั่งตองสั่งคู่เงี้ยเหมาะกับการเล่นหน้าลายมากที่สุดแล้ว อันนี้ผมก็ให้ไปเหมือน เอาไปลองดูเผื่อพี่ชอบแบบไหนก็เลือกเอาได้เลยผมให้ไปหมดเลย อย่างเงี้ยสั่งได้สองเม็ด พี่ก็เลือกเอาว่าอยากจะเอาเม็ดไหน นะครับจะเอาเม็ดไหนอยากจะอยากให้เป็นต่ำอันเนี้ยมันจะคุมโทนต่ำโทนสูงได้อยากจะสั่งให้ไปสูงไปต่ำไปหน้าที่หนีหน้านั้นหนีหน้านี้ง่ายเพราะว่าเราจะรู้เลยว่าสองเม็ดเนี่ยออกอะไรถ้ามือพร้อมกันนะนะ อย่างอันเนี้ยหกอย่างเงี้ย ถ้าเอาขึ้นบนอย่างเงี้ยอ่ะเป็นสี่อย่างงี้ผมก็เล็งก่อน อันนี้ก็สี่ใช่ไหมสี่ เราจะเอาเป็นยังไงดี สี่ อันนี้ก็เป็นต่ำไปเลยแล้วกันสี่ต่ำเนี่ยสี่ต่ำอย่างเงี้ย สี่กับเอี่ยวก็เป็นต่ำยกเบาๆนี่เอี่ยวเอี่ยวมาแล้วเม็ดหนึ่ง เห็นไหมสี่ ที่จริงต่ำ นะครับ มันก็ถ้ายกเลยมันก็ไม่ขึ้นงานให้นะครับอย่างที่บอก มันยกเลยตะกี้มันยกแรงไปหน่อยที่จริงมันต้องเป็นสี่ กลายเป็นเอี่ยวไปเลยถ้ายกแรง นะครับเนี่ยถ้ายกเบาๆก็มานะครับเห็นไหมมา อย่างที่บอกมันก็ ต้องฝึกอยู่สักแป๊บหนึ่งสักระยะหนึ่งให้มือมันชินแล้วก็ต้องจำให้ได้ นะครับแล้วถึงจะใช้ได้นะครับอย่างคล่อง ถ้าเป็นหน้าลายก็ต้องเล่นตัวนี้ถามว่าตัวนี้ดีดีไหมก็พอได้สำหรับผมนะแต่ถ้าเป็นผมผมก็ อาจจะเป็นสามสี่หรืออันนี้มาสลับกันเล่นดูบ้างแต่คนจับทางก็ยากหน่อย จับทางยากหน่อยอย่างเงี้ย ไม่มีมาเปิดก็ เราก็สู้ไปเราก็ยกเบาๆปกติ ใช่ไหมยกแบบอย่างเงี้ยเสียงมันเหมือนกันหมดนะ สังเกตไหมเสียงเหมือนกันหมด อย่างนี้สามมาปุ๊บเราตรงข้ามตรงข้ามก็คือเนี่ยหก หกเนี้ยเอาหกลงเนี้ยเป็นตรงข้าม อันนี้เราจะเอาอะไรหก ถ้าห้าเหรอถ้าห้าก็หมุนทางไหนดีห้าปุ๊บเอาหมุนทาง นี้แล้วกันนี่ขอเป็นหกหกไปเลย ดูสิ ถ้าผมเป๊ะนะไม่มีพลาดอะไรก็ใช่เลย หกหก อ่าอันนี้ผมยกไม่ถูก นะครับยกผิดมันก็ไม่ขึ้นนะครับมือแรงไปก็ไม่ขึ้นต้องเบาๆเบาๆถึงจะขึ้น นะครับ ลองดูนะครับถ้ายังไงก็ลองดูก่อน ค่อยๆฝึกเพราะว่ายกยากจริงๆนะ ยกยากสำหรับผมผมมองว่ายากนะ อืม เพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะต้องฝึกพอสมควร นะครับ มันต้องฝึกพอสมควร นะครับอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าสองเม็ดอย่างเงี้ย สองเม็ดอย่างเงี้ย มีโอกาสที่ น่าจะเป็นหกถ้าไม่ผิดนะ ไอ้สองเม็ดอย่างนี้ต้องขึ้นอย่างนี้ นี่ต้องวางอย่างนี้เนี่ยหก ปุ๊บ อ่ะผิดถ้ายกแรงเห็นไหมลูกพลิกเป็นเอี่ยวเลย เห็นไหมลูกยกแรงปุ๊บเป็นเอี่ยวเลยมันตีลังกาเลย นะครับ เดี๋ยวลองดู ค่อยๆฝึกดู มันมีวิธีของมันอยู่แล้ว นะครับ มันมีวิธีของมันอยู่แล้วอย่างห้าอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆดูค่อยๆยก นะครับ เรื่องคลิปก็เนี่ยประมาณนี้แต่เรื่องเสียงก็เทสให้ดูแล้ว เนี่ยยกไป สบายๆอย่างเงี้ยสั่งได้ทุกเม็ดเลยพี่จะเลือกหน้าอะไรต่อไปพี่เลือกได้เลย อันเนี้ยได้ทุกเม็ดเลย จะเอาเป็นต่อเอาเป็นสามคู่สามมาได้ อย่างเงี้ย พี่ก็ดู พี่ก็ดูว่าเอ้ยคู่สามยังไง อ่ะอันนี้หันข้างล่างหันข้างล่างคือหันตรงเนี้ยลงข้างล่าง ก็เป็นสามนะ ถ้าเอาเอี่ยวขึ้นบนอันนี้ก็เป็นสามนะ อืม ถ้าสามสามเอี่ยวเอี่ยวสามอันนี้ ยังไงดีถ้าสามนี้ก็ต้องข้างบนหรือว่าข้างล่างวะ เนี่ยบางทีแม่งเบลอเลยผม อย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมองกันนะห้า ห้าถ้าลงข้างล่างวางอย่างนี้ปุ๊บ ก็เป็นสามนะครับเอียว ขึ้นข้างบน ก็เป็นสามถูกแล้ว แล้วก็ ถ้าอันนี้สาม ถ้าจะเอาเป็นเอี่ยว ถ้าจะเอาเป็นเอี่ยวก็ต้องไว้อย่างนี้ ไว้อย่างนี้นะครับ ลองดูนะถ้ายกไม่ผิดนะ ต้องค่อยๆยก เห็นไหมสามสาม มาจริงด้วย แต่ถ้ายกเลยก็เรียบร้อยนะครับ เกิน นะครับก็จะไม่เป็นเอี่ยว เดี๋ยวออกลูกนี้ออก เนี่ยอย่างตะเกียเนี่ยยกยิบปุ๊บ อย่างนี้ปุ๊บนะเป็นสาม สามวาง อย่างนี้ แล้วตะกี้ผมจะสั่งเป็นเอี่ยวใช่ไหม จะสั่งเป็นเอี่ยวอ๋อไม่ได้ เฮ้ยใช่ป่ะไม่ได้ต้องเอาเอี่ยวไว้ข้างบนอย่างนี้ ตะกี้มันเลย นี่เห็นไหมเป็นเอี่ยว บางทีเบอร์ไม่ค่อยได้ขายตัวนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ถือเป็นคลิปที่ยาวที่สุดของผมแล้วสิบสามนาทีเต็ม สิบสาม สิบสี่นาที ก็ลองเอาไปฝึกใช้ดูแล้วกันนะครับ ข้อสงสัยยังไงก็โทรถามได้เลยนะครับ โทรถามได้เลย นะครับ ลองเหยาดูอย่างเงี้ยถ้าไม่มีจุด mark เอาไว้ ก็สั่งไม่ได้เนี่ยมีมาสองเม็ดถึงสั่งได้ มีมาสองเม็ดสั่งได้อันนี้สั่งเอี่ยวได้ สั่งเอี่ยวได้ปุ๊บ อืมนี่สั่งเอี่ยวได้ สั่งหกได้ เราก็ดูว่าเราจะเล่นอะไรจะสั่งให้เป็นสูงเนี่ย สั่งเป็นสูงสั่งเป็นอะไรเราก็ดูเอาแล้วกันเนาะ ยังไงก็ ลองดูคลิปถ้าคนท่านมีสนใจยังไงก็เบอร์นี้ครับ ขอบคุณนะครับ